สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชีย อ่าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกสิบเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นเลขของแม่ออยค่ะสำนักที่พี่น้องก็ติดค่ะ เซียนของน้ำเชียที่อยู่น้ำน้ำเชียมา นานมากค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ <laughs> เพิ่นก็อยู่กับน้ำเชีย รักเดียวใจเดียวนะ
ครับผม
ค่ะ เป็นยังไงค่ะท่านผู้ชมฝนตก ทั่วถึงกันบ่ค่ะน้ำเชีย อ่าเจอเต็มๆก็คือสองมือเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะมือนี้มาอีกแล้วดิค่ะมาอีกแล้วแต่ว่ามือนี้ก็ มือนี้วันที่ยี่สิบสี่ก็ เกือบหัวหัวก็เศร้าว่าหันดิ
ครับ ไปปล่อยตลอดเนาะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่ามื้อเช้านี้
แห้งอยู่
อยากแห้งอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่ออยเลขบนนะค่ะเลขบนค่ะโอ้แม่ออยนี่ เอ่อเพิ่นจะบ่ถึงเพิ่นจะบ่ถิ่มเจ็ดเก่าเด้เก่าเจ็ด
ครับ
แจ็คสิไปลางหรือบนกะสร้าง <laughs> เพราะว่า แม่ออยมาครั้งแรกเนาะก็มาเชีย
ครับ
พี่น้องก็สิจำได้อยู่ค่ะเพิ่นให้เจ็ดเก่า บน กับ อีหยังฮะ
เก้าหนึ่งมั้ง
เก้าหนึ่งถือทั้งบนถือทั้งล่างเอา
แม่น
ค่ะ ถือทั้งบนถือทั้งล่างเราแม่อ้อยก็บ่เคยถิ่มเจ็ดเก้า
ครับ
<laughs> ก็ยังถืออีกค่ะท่านผู้ชมเอาเลขนี่ เจ็ดเก้าสามรอบแล้วค่ะท่านผู้ชมปีนี้ ค่ะ สายยาแม่อ้อยเจ็ดเก้า <laughs> สายยาแม่อ้อยเจ็ดเก้าค่ะ เอาค่ะเลขอันสิบหกคู่ล่าง
ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นว่าลงอีกเอาน้ำเสียจะลงให้อีกเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอ่อ บ่แม่นแต่สิบหกคู่ล่างเด้เก่ามาเชีย
อ่า แล้วแต่งวดเด้
อ่าบางงวดก็ได้เก่าล่างโอ้ยเก่าคู่ล่างค่ะท่านผู้ชม
เข้าครู ครับ
เก้าคู่ล่างค่ะถ้ามัน เอ่อ บ่ซ้นกัน
แม่น ถ้าบ่ชนกัน
ค่ะ
ครับ อันสิได้น้อย
ค่ะ
ครับ
ถ้าซ้นกัน
สิได้สิบหกคู่
ก็มาเชียมีการบ้านอีก บน
ครับ แม่น
ประกบคู่กับปูสมชาย
ถือว่าเด็ดคือกันครับผม
โอ้ปีนี้ เอ่อหลุดสองงวดแต่ว่าไปเข้าตัววิ่งคือเก่า
ครับ
ค่ะดึงตัวไหนออกมาแม่นตัวนั้น มา
ใส่วิ่งได้เนาะ
แม่นแต่ว่ามาคิดยากเด้อค่ะท่านผู้ชม ประกบคู่บ่เข้าก็คือสองงวดที่หลุดไป แต่ว่าเลขวิ่งเข้า
แม่น
ค่ะ น้ำเชี่ยสิลงให้พี่น้องเบิ่งมืออื่น ค่ะสามสำนักผลค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เด็ดเด็ดดังๆที่พี่น้องก็ติด ที่เห็นผลงานเพิ่นมาตลอดค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมืออื่นน้ำเชี่ยสิลงให้ คันลงให้มันจะน้ำเชี่ยกะย่านมันเป็นคือจังอัน
สิบหกคู่หั่นติ
อ่า สิบหกคู่ค่ะ เหมือน เลขมันเข้าอีหลี ผัดพ่อมาลงมันผัดเป็นจังสี่จักว่าเป็นจังไดคือจังแบบว่า เอฟ ซี เพิ่นว่า เอ่อข่อยตามผู้ใดผู้นั้นหลุด ดวงอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมดวงโอ้ดวงค่ะอีหลี
ครับ
ค่ะ
ก็จั่งใดก็จะเฮ็ดคือเก่าอะครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ให้พี่น้องเปรียบเทียบเบิ่งเอา
ค่ะขออธิบายขอเว้าสู่ฟังในเด้อค่ะท่านผู้ชมรายละเอียดแนวทางที่สิปล่อยให้ เอฟ ซี เบิ่งมือต่อมือไปค่ะ
ครับ
เอาเลขสายด่วนก่อนเที่ยงเพิ่นกะยังบ่ทันได้มาเด้อค่ะ มาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมเลขดับแม่ออยว่างหันเอาอยู่
ครับ
ค่ะบนล่าง ดับทุกหลักคือสองแมนอีหลีค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าแม่อ้อยเพิ่นเคยให้น้ำเชี่ยเรื่อยๆอยู่ค่ะอ่ามีมีหลุดอยู่ดิค่ะมีหลุดอยู่ เพิ่นให้น้ำเชี่ยทุกงวดมีหลุดงวดเดียวค่ะ โอ้
ก็ถือว่า
ผ่านมาหลายงวดแล้ว
แม่น
ค่ะ บัดนี้น้ำเชี่ยกับบ่กล้าจะลงแม่ก็ว่าเอาไว้เบิ่งแต่เฮา งวดว่าหันได้สัมภาษณ์ก็เลยลงค่ะท่านผู้ชมก็เลยลงแม่เพิ่น ก็ดีขึ้นแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมดีขึ้นแน่แล้วค่ะ แม่อ้อยขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นเป็นห่วงเนาะ
ครับ
ค่ะ บนเพิ่นหลุดค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันนี่ เลขล่างเดี๋ยวตามมาเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขล่างเดี๋ยวตามมา นี่ค่ะเข้า
แม่น
ไปไปขึ้นบน
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมนั่นเห็นบ่แม่อ้อยเพิ่นจะว่าทีมเจ็ดเลยสายแม่อ้อยค่ะ
ครับ
ทีมงานสายแม่ออยค่ะท่านผู้ชมวิ่งบนเจ็ดประกบคู่สองตัวบน เอ่อเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
โอ้ ดับบนทุกหลัก
ค่ะ
สี่
ค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางเบิ่งเนาะ
แม่นมักก็เอาครับผม
ค่ะ เอ่อ แม่ออย แอดบนดินแผ่นฟ้าเพิ่นดับหกกับเจ็ด
ครับ
งวดนั่น เอ่อ แอดบนดินแผ่นฟ้าเพิ่นดับหก หกกับหยังเฮือก็มาเชียร์ เฮ้อแม่นบ่เฮ้อเพราะว่าแม่ออยประกบหกหนึ่งเห็นไหม
อืม
หรือว่าแม่นบ่คือค่ะท่านผู้ชมค่ะแม่ออยชนะหกหนึ่งเห็นไหม
อ่ามันมีพี่ ดับเบิลยู อยู่
ค่ะ
เดือนเป็นฟ้าครับผม
แม่นแม่นเพิ่นบ่เพื่อดับหนึ่งกับบ่
อ่า ดับหกแหละ
ดับหกบ่ฮะ
ครับ
<laughs> ขอโทษขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชมมันหลายน้ำเสียลืม <laughs> ค่ะ เอาค่ะ เลขล่างค่อยเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขล่างค่อยเอาค่ะ นี่ ถ้าพี่น้องมักเพราะว่า เอฟ ซี ของแม่อ้อยเพิ่นจะเอาบนล่างเลขของเพิ่นน้ำเสียก็บ่อยฟังทุกคลิปค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมเอามีคนอยู่ตัวนี้ค่ะ <laughs> มาถ่ากินข้าวน้ำแม่ก็พอค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาเก่ามาเชีย
ครับ
ว่าจังไดอาจารย์ชายแดน
มื้อนี้ก็โทรไปเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
อาจารย์มาอีกสองมือครับผม
<laughs> สองมือ
ครับ ครับก็อดใจรอจักหน่อยครับพี่น้อง
เพิ่นยากค่ะท่านผู้ชม
แม่นเพิ่นยากช่วงนี้
ค่ะ
ทั้งฝนทั้งฝนมาพอดีเนาะ
เอ่อมันนี่เพิ่นเพิ่นส่งในผักหวานมาเนาะกับมาเชียเนาะนั่น
ครับ
แต่ว่าแม่แม่น้ำเชียกับอันนาบเพิ่นเอาไปเพาะไปปลูกแล้ว
เดี๋ยวอัดคลิปแล้วก็จะปลูกแล้วครับพี่น้อง นี่
นี่ค่ะ
ได้เวลาปลูกแล้ว
เพิ่นแบ่งกันพ่อใหญ่เออพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่อยู่ อยู่เฮียนพุ่นค่ะท่านผู้ชม
พี่น้องพร้อม
เบิ่งแบ่งพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ อาจารย์ค่ะ แม่ เอฟ ซี ว่าอีกห้าปีบ้านน้ำเชี่ยสิเป็น
สวนป่า
สวนป่าเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมแม่นอยู่ลงทีละหน่อยๆหน่อยๆไปเนาะค่ะ
ครับ
เอ่อล่องกองน้ำเชี่ยกับลง เอฟ ซี บอกค่ะล่องกอง บักเงาะอิหยังก็
นอนหน้าศาล
หน้าศาลค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอ่อลำไยอิหยังบุ เอฟ ซี เพิ่นบอกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็ลิ้นจี่เอาที่ว่าเฮากินได้เนาะ
แม่น
ค่ะเอ่อต้นมงคลก็เอามาแน่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
แม่น ตัวมงคล
ตอนนี้ กำลังสิพากันจัดค่ะ
ครับ
อ๋อสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ